ก็เลยเลยเดี๋ยวเราไปดูภาพโดยรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาหลายๆเหรียญพัมขึ้นมานะครับนะ Penguin นะครับ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ Jasmine หกเปอร์เซ็นต์ Move สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ ไอ โอ แซด เพื่อนๆ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะโอ้โห อย่างแรงเลยเพื่อนๆสำหรับกลุ่ม เอ ไอ กับกลุ่มมีมในตอนตอนนี้ถ้าถ้าเราดูเนี่ย โดยรวมเนาะกลุ่มที่พัมขึ้นมา เอ ไอ นะครับนะ เอ ไอ Agent นะฮะ มีมนะครับตอนนี้ comeback กลับมาแล้วนะครับขอดู top สามร้อยเส้นนิดหนึ่งว่ามีอะไรได้พัมกันบ้างนะครับนะมีมีมโอ้โหมีมเพียบเลยนะเพื่อนๆในตอนนี้นะฮะแล้วก็มี เอ ไอ Agent นะฮะโอเคก็ รอดูแล้วกันนะว่า cycle นี้นะครับนะหรือว่า bull run รอบนี้ altcoin season เนี่ยนะฮะถ้ามานะ เอ ไอ Agent มีม จะเป็นสองกลุ่มที่เร็วแรงทะลุนรกหรือเปล่า เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะฮะที่จะไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับเป็นสิ่งที่ bullish มากๆนะฮะแต่หลายคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะงงว่าพี่เข้มมัน bullish ตรงไหนวะนะฮะแค่จิมเครเมอร์บอกว่า Bitcoin จะร่วงลงไป เก้าหมื่น เนี่ยนะฮะ แต่คนที่อยู่กันมาสักระยะใหญ่ๆเนี่ยจะรู้ดีว่าโอ้โห จิมเครเมอร์นี่ขึ้นชื่อนะครับนะเรียกได้ว่าบอกขึ้นมันจะลงบอกลงมันจะขึ้นนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้เขามองว่า Bitcoin จะ dump ลงไปถึง เก้าหมื่น นะฮะ หลังจากนี้จะพัมจริงหรือเปล่านะครับนะอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้อนาคตนะเพื่อนๆก็ขอให้มันพัมจริงๆสวนกับจิมเครเมอร์แล้วกันนะครับ
Do you think it's cooled off enough?
No, I think it can go down a little more.
ninety-six thousand eight hundred and eight dollars?
ninety is the next. I think ninety thousand is the next level.
และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับนะในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะเม็ดเงิน อี ที เอฟ Flow เนี่ยเข้ามาเป็นบวกแล้วนะเพื่อนๆในกราฟ Week ฮะมาเป็นบวกแล้วหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าในช่วง ปลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหเรดัวซานต้าแรรี่ไม่มานะครับแดงเถือกเลยนะเพื่อนๆแดงเถือกเลยแต่ตอนนี้ comeback กลับมาแล้วก็หวังว่าจะกลับขึ้นไปจริงๆเหมือนอย่างช่วงก่อนๆหน้านี้ฮะ week แดง week แดง หนึ่งแท่ง แล้วไปหนึ่งแท่งแล้วไปหนึ่งแท่ง แล้วจะไปหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าไม่ไปเนี่ยก็อาจจะออกข้างแบบในช่วงสองร้อยกว่าวันที่เราผ่านมานั่นแหละนะฮะแต่ถ้ามันเรามองว่ามันเป็นขาขึ้นกระทิงเต็มข้อเนี่ยแสดงว่า พักตัวหนึ่งแท่งแล้วก็มีโอกาสจะไปแล้วแหละหลังจากนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูวันที่สามเนี่ย inflow เข้ามาเกือบๆจะพันล้านเหรียญเพื่อนๆเก้าร้อยล้านเหรียญนะครับนะเยอะเหมือนกันสำหรับ Bitcoin ในวันที่สามนะครับทุกเจ้าบวกหมดเลยเพื่อนๆเม็ดเงินจากทางสหรัฐนะครับแล้วก็ถ้าเราดู Ethereum ก็มาเช่นเดียวกันเพื่อนๆวันที่สามนะครับนะบวกขึ้นมาเหมือนกันห้าสิบแปดล้านนะฮะหลังจากที่ติดลบมาติดลบมาแต่ Ether เนี่ยค่อนข้างบวกบ่อยนะคือไม่ค่อยได้ติดลบเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็เม็ดเงินไม่ได้เยอะเหมือน Bitcoin นะฮะแต่ก็ถือว่าเริ่มมีมาแล้วกันในช่วงช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะวันที่สามที่ผ่านมา BlackRock ซัดไปสามสิบสามล้านนะฮะ เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่า คิว หนึ่ง ไตรมาสนี้จะเป็น Q ที่ดี แต่มาที่ดีของ Ethereum หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น altcoin จะยิ้มได้นั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูที่ราคา Bitcoin นะครับ ตอนนี้ถือว่ามีสัญญาณมาแล้วเพื่อนๆ เขียวแรกมาแล้วครับ แต่คือเรายังไม่ confirm เนาะ เดี๋ยวต้องรอดูวันพรุ่งนี้ช่วง เจ็ดโมงเช้าก่อนนะครับนะว่า ปิดแท่ง day เนี่ยจะเป็นเขียวหรือเปล่านะครับนะนี่เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่ก็ตอนนี้ถ้าราคายังยืนอยู่ประมาณนี้ได้เนาะ เก้าหมื่นแปดพัน เนี่ย พรุ่งนี้เราน่าจะได้เห็นการ confirm แท่งเขียวนะฮะ หรือว่ามีสัญญาณเขียว Action Zone หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี Day อยู่เหนือศูนย์นั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่รอเขียวแรกอยู่ ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราออกข้างกันมา นานนมนะครับนะเลโด เอ็ม เอ ซี ดี Cross ตัดมารอบนี้ cross จนไปต่ำศูนย์เลยเพื่อนๆยังโหดเลยนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า November ฮะ โอ้โห สาหัสเลยนะช่วงนี้นะฮะ สาหัสสากรรจ์นะฮะ แต่ถ้ามันกลับขึ้นมาได้เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องรอลุ้นแล้วกันนะว่ามันจะขึ้นไปจนถึงแค่ไหนนะครับนะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ bullish มากๆนะครับนะ แล้วก็ถ้าดู time frame ระดับ week ก็เขียวอยู่ไม่มีปัญหาอะไร week เขียว day แดง ซึ่ง day มันแดงไปแล้วไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเขียวอีกรอบหนึ่งแล้ว ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ แต่ก็โอเคแหละ ถ้าใครใช้ time frame day ก็ถือว่าหลังจากนี้อาจจะต้องเติมแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องสุดท้ายแล้วแต่นะครับนะ แต่ก็เขียวแดงแล้วกันเพื่อนๆนะ ผมว่าก็เป็นอะไรที่ไม่แย่นะครับ ดีด้วยซ้ำนะครับ เขียว แดงขายนะครับ ก็ถือไปเรื่อยจนกว่ามันจะแดง หรือว่าถือไปเรื่อยจนกว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะ cross ตัดลงมานั่นแหละนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะว่าเขียวรอบนี้จะเป็นเหมือนกับเขียวตอนช่วงเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือเปล่าเพื่อนๆถ้าเราดูเขียวรอบนี้ พัมไปจาก สี่หมื่น ไปเป็น เจ็ดหมื่น รอบนี้กำลังจะเขียวแล้ว ก็ขอให้ไปกันได้แรงๆแล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เป้า Bitcoin กันบ้างนะครับนะใน time frame ระดับ week กันก่อนนะครับ ถ้าเรามองว่าเขียวนี้มันจะไปจริงๆนะครับนะเขียว day นะ ถ้า week มันไปเนี่ยก็เป้า week เนี่ยมันอยู่ที่ราวๆสัก แสนสองเนาะเรายังไม่ถึงนะครับสำหรับเป้า week เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้ที่มันมีเป้าอยู่ที่แสนสองเนี่ยมันจะไปถึงเลยหรือเปล่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ราวๆนั้นนะฮะ คือตัวนี้เราไปติดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะถ้ามันขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสอง นะฮะอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้ามันไปรอบนี้เนี่ยมีโอกาสที่เอาคอยจะไปแรงๆเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราดู btc นะครับนะหรือว่า Bitcoin Dominance Time Frame Day ตอนนี้ถือว่ามีสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ หลุดในเรื่องของตัว Rising Wedge เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ pull back ขึ้นไป retest กำลังจะลงแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี Day แดงไปแล้วฮะ เอ็ม เอ ซี ดี Day ตอนนี้ต่ำศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าค่อนข้างที่จะมีลุ้นเหมือนกันเพื่อนๆว่าหลังจากนี้ เอ่อจะเป็นขาลงได้เลยหรือเปล่าสำหรับ btc ซึ่งก็หมายความว่า altcoin ก็มีโอกาสจะขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากที่ time frame day นะเพื่อนๆหลุดลงมาแบบนี้นะครับนะอ่านี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนจับจ้องกันอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู altcoin ที่พัมขึ้นมาแรงในตอนนี้ก็คือสุยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สุยก็ พัมขึ้นมาทะลุ all time high ไปแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา กลุ่มที่พัมแรงๆแล้วกันใน top ร้อยนะ ก็มีตามนี้นะครับนะมี Sui มี Dog มี อี เอ็น เอ มี Bread มี Bonk มี ไอ ซี พี มี อี โอ อี โอ เอส มาได้ไงฮะ โอเคนะครับนะก็ถือว่าหลายๆเหรียญตอนนี้พัมขึ้นมานะครับนะก็ยังไงจับจ้อง Sui เอาไว้แล้วกันใน cycle นี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวตึงอารมณ์แบบเป็น Solana Killer เราๆนั้นนะครับทีนี้เราไปดูที่ข่าว XRP กันบ้างนะครับนะคุณ Brad Garlinghouse นะครับนะ ซี อี โอ เนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงนะฮะว่าในเรื่องของ เอ่อสภาคอนเกรสชุดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ย ถือว่าเป็นชุดที่ pro คริปโตที่สุด ในประวัติศาสตร์เลยเพื่อนๆ เออ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อมุมมอง ของ altcoin เหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าถ้าเรามองว่าสภาคอนเกรสเป็นอะไรที่ pro คริปโตเนี่ย คงจะไม่มีข่าวอะไรไม่ดีออกมาในช่วงนี้แล้วกันนะครับนะ อย่างน้อยก็ใน รอบๆนี้นะครับนะ แต่ช่วง bear market เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ อาจจะมีการยูเทิร์นก็ได้นะเพื่อนไม่มีใครรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ตอนนี้โอเคแหละโดนัลด์ทรัมป์จะมาในวันที่ ยี่สิบ นี้ แล้วก็สภาคอนเกรส pro คริปโตมากๆนะครับนะ ถ้าเราดูนะครับนะก็ถือว่าถ้าเป็นแบบนั้น XRP จะไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่า XRP ถือว่ามีปัญหากับในด้านกฎควบคุมต่างๆที่ทางสหรัฐมาโอ้โหเป็นหลายปีมากๆเพื่อนๆตั้งแต่bull run สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เลยฮะ แล้วก็ถ้าเราดู XRP เนี่ยออกข้างไม่ไปไหนมาเป็นแบบเป็นพันๆวันหลายพันวันแล้วนะ แต่ตอนนี้ฮะ XRP ฮะเพื่อนๆ ขึ้นมาแล้วฮะ และพักตัวชุดนี้หล่อๆเลยเพื่อนทำ bull flag ฮะ พักตัวตั้งแต่วันที่สาม December ฮะ พักตัวมาแล้ว สามสิบหก วัน ใช้ได้แล้วหรือเปล่า ตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ของ XRP บีบตัวจนจะ cross จน cross มาแล้วแหละในตอนนี้นะฮะ และเบรกขึ้นไปแล้วเพื่อนๆกำลัง retest อยู่ กำลัง retest อยู่ จะไปหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูนะครับ ซึ่งถ้าไปเนี่ยแสดงว่ามันก็คือทำทรง bullish flag นั่นเองนะครับ ซึ่งทรงมันเป็นแบบนี้ฮะ ไปอย่างถ้าเบรกขึ้นไปนะฮะ ก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกันเนาะว่า XRP รอบนี้ จะขึ้นไปถึง ราวๆสัก สี่จุดสอง หรือไม่ฮะสำหรับผู้คนไหนนะที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อเสื้อกันได้เลยนะครับนะอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าใครที่ต้องการ support ในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถกดปุ่มตรงนี้กันได้เลยนะครับสมัคร Membership ตรงนี้นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยกันได้เลยนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะดูในเรื่องของเนื้อหาต่างๆกันได้นะครับเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นขอบคุณสำหรับคนที่ support ช่องคริปโต ดอกกันด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปใน Discord นะเพื่อนๆจะมีในเรื่องของกราฟต่างๆข้อมูลต่างๆแบ่งปันกันเอาไว้ให้นะครับนะก็ถือว่ารายละเอียดรายละเอียดตอนนี้ชักเริ่มมีอาการอยู่พอสมควรนะฮะโอเคอ่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ support กันด้วยนะครับนะแล้วก็สวัสดีวันหยุดขอให้เขียวแรกของ Bitcoin เป็นเขียวจริงแล้วกันนะฮะหลังจากนี้นะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ